โอ้ยนั่งสบายเลยเนาะ นั่งดูวิวดูเพื่อนนะเนี่ย นั่งดูใครจะมาหาเนาะ นั่งเหมือนคนเลยว่ะ แอบมองนกแน่เลย ปล่อยปุ๊บวิ่งไล่นกเลยเนี่ย ตอนนี้กำลังคึกเลยเนี่ย ปล่อยไม่ได้ ปล่อยปุ๊บวิ่งตามเพื่อนหายสามสี่ชั่วโมงไม่กลับ เขากำลังจะเป็นหนุ่มไง นะ เออกำลังจะเป็นหนุ่ม ติดเพื่อนนาดู ติดเพื่อน หายไปทีสามสี่ชั่วโมง ไม่ได้เลยเนี่ย ไอตัวสีขาวก็เป็นผู้หญิงนะมาดักอยู่ตรงเนี้ยตลอดเลยอะ ตัวสีขาวเป็นผู้หญิงชอบ Teddy แน่เลย Teddy ก็ตามน่าดู เฟิร์ส แม่ถ่ายน้องอยู่เนี่ยโคตรน่ารัก แอบดูอะไรวะไอ้อ้วน Teddy Teddy ดูอะไรนะ นั่งเหมือนคนเลยแก เฮ้ย นั่งดูอะไรเนาะ